เปิดวาร์ป8นักแสดงขวัญใจโซเชียลจากซีรีส์เด็กใหม่ 2 นอกจากบทบาทแนนโนที่เป็นตัวละครสุดโดดเด่นแล้ว ก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่มาสร้างบทบาทตัวละครในซีรีส์ บอกได้เลยว่าแต่ละคนเข้าถึงตัวละครได้ไม่แพ้กัน จะมีนักแสดงคนไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า 8. เจมส์ธีรดล นักแสดงวัยรุ่นขวัญใจใครหลายๆคน ผู้ที่รับบทเป็นน้านาย นักเรียนหนุ่มสุดฮอตในโรงเรียน ที่เป็นทั้งนักกีฬาและว่าที่ประธานนักเรียน แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาคือเสือผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับนักเรียนหญิงในโรงเรียน แบบไม่เลือกหน้า และมักจะทำให้พวกเธอท้องแล้วไม่รับผิดชอบ ซึ่งเรียกได้ว่าหนุ่มเจมส์นั้นเข้าถึงบทบาทการแสดงสุดๆ จนคนดูอินไปตามๆกัน แต่ในชีวิตจริงหนุ่มเจมส์ไม่ใช่คนแบบนั้นนะจ๊ะ 7. เอ็มภูมิพัฒน์ต่อกันที่หนุ่มเอมผู้ที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อีกคนหนึ่ง ที่สร้างปรากฏการแสดงจนร้องว้าว เพราะเข้าถึงอารมณ์ตัวละครในบทที่เห็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นสายตา น้ำเสียง ท่าทาง ทำเอาคนอินไปกับตัวละครเคสุดๆ ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็มีผลงานในวงการบันเทิง ทั้งงานแสดง ถ่ายแบบ โฆษณา มิวสิกวิดีโอ และอื่นๆอีกมากมาย 6. นนท์สดานนท์พี่รู้พี่มันเลวน้องรัก วลีเด็ดของหนุ่มนนท์สดานนท์ที่สร้างสีสันในซีรีส์และรอยยิ้มความกวนโอ๊ยได้เป็นอย่างดี ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย แต่ที่โดดเด่นสุดๆ จากการรับบทเป็นภพในภาพยนตร์เรื่องดิวไปด้วยกันนะ จนคว้ารางวัลนักแสดงนำชายสุพรรณหงส์ครั้งที่ 29 นั่นเอง 5. มินนี่พันธิรา ยิ้มถี่โลกสดใสอย่างสาวมินนี่พันธิรา หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีจากภาพยนตร์แสงกระสือ แต่ในซีรีส์นี้ได้โชว์ความสดใส แถมได้เปลี่ยนลุคเป็นสาวแซ่บอีกด้วย โดยเธอนั้นได้รับบทเป็นเน็ตไอดอลสาวนามว่าเจนนี่เอ็กซ์ เชื่อว่าหลายคนคงโดนสาวมินนี่ตกกับความน่ารักของเธออย่างแน่นอน 4. พลอยสอนนรินทร์สาวแก้มยุ้ยอย่างสาวพลอย เมื่อนึกถึงเธอจะต้องนึกถึงหนังแนวสยองขวัญ โดยรอยยิ้มมุมปากหน้านิ่งๆ ก็แอบขนลุกในคาแรคเตอร์ โดยเธอนั้นรับบทเป็นจุนโกะเด็กหญิงผู้อ่อนแอ และต้องนั่งรถเข็นเป็นประจำ บอกได้เลยว่าเธอเล่นได้ตีบทแตกเข้าถึงตัวละครสุดๆ แต่ในชีวิตจริงนั้นน่ารักมากๆ เรียกได้ว่าเป็นสาวที่มีรอยยิ้มที่สดใสสุดๆ 3. แพทริเซียกู๊ด นางเอกสาวอย่างสาวแพทริเซียก็ร่วมแสดงด้วยเช่นกัน แต่บทที่ได้รับเรียกได้ว่าทำให้ผู้ชมได้เห็นการแสดงใหม่ๆของสาวแพทจนต้องทึ่งและได้รับเสียงตอบรับจากโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว 2. นิ้งชัญญา หรือนิ้งชัญญาแมคคอลี่ สาวลูกเสี้ยวอังกฤษ เห็นในซีรีส์เป็นสาวผมยาวผูกริบบิ้นแดง แต่ในชีวิตจริงเป็นสาวผมสั้นสุดเท่ ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็มีผลงานในวงการบันเทิง ทั้งงานแสดง ถ่ายแบบ เล่นซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ The Deadline หรือซีรีส์เคว้ง นอกจากนั้นเธอยังเคยได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากเวที Asian Television Award ครั้งที่ 24 อีกด้วย 1. คิตตี้ชิชา ทิ้งท้ายกับสาวคิตตี้ชิชา เชื่อได้ว่าใครได้เจอสาวคิตตี้ต่างจะต้องเรียกว่าแนนโนอย่างแน่นอน เพราะตัวละครแนนโนนั้นเป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องของซีรีส์เด็กใหม่2นั่นเอง บอกได้เลยว่ามีแต่คนอินและชื่นชมสาวคิตตี้มากๆ ที่สามารถเล่นออกมาได้สมบทบาทสุดๆ